สัมปสาทนียสูตรตอนที่สอง ธรรมะอันยอดเยี่ยม จากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ทีฆนิกาย ปาติกวรรค
หลวงพ่อเจ้าคะ ในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาเล่าถึงการที่ท่านพระสารีบุตรได้ใช้อุปมาเรื่องนายประตูเมืองเพื่อยืนยันถึงความเลื่อมใสของท่าน หนูอยากทราบว่าหลังจากนั้นท่านได้แสดงธรรมอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
อืม เจริญพร โยมวสนา หลังจากที่ได้กราบทูลถึงเหตุผลแห่งความเลื่อมใสแล้ว ท่านพระสารีบุตรก็ได้แสดงธรรมเทศนาที่เปรียบเสมือนการรวบรวมสุดยอดแห่งธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เพื่อประกาศถึงพระปัญญาคุณอันยอดเยี่ยมของพระองค์ในด้านต่างๆ
สุดยอดแห่งธรรมะที่ว่านั้นมีอะไรบ้างคะหลวงพ่อ
ท่านได้รวบรวมและแสดงธรรมะไว้เป็นหมวดหมู่ที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนโยมวสนา เริ่มตั้งแต่ ธรรมะอันเป็นไปในส่วนกุศล ท่านได้แสดงถึงหลักธรรมต่างๆที่เป็นไปเพื่อความดีงามเช่น สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันเป็นธรรมเครื่องตรัสรู้นั่นเอง ธรรมะอันเป็นไปในส่วนอายตนะหก ท่านได้แสดงถึงอายตนะภายในหก คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอายตนะภายนอกหก คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เพื่อให้เห็นถึงกระบวนการรับรู้ของชีวิต ธรรมะอันเป็นไปในส่วนการถือปฏิสนธิในครรภ์สี่อย่าง ท่านได้แสดงถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้สัตว์มาเกิดในครรภ์ซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่งนะ ธรรมะอันเป็นไปในส่วนนิมิตแห่งการพยากรณ์สี่อย่าง คือการพยากรณ์บุคคลด้วยการเห็น ด้วยการฟัง ด้วยการตรึก และด้วยการรู้ธรรม ธรรมะอันเป็นไปในส่วนอภิภายตนะแปดประการ คือการข่มอารมณ์ด้วยอำนาจฌานสมาบัติ ธรรมะอันเป็นไปในส่วนวิโมกข์แปดประการ คือความหลุดพ้นจากกิเลสในระดับต่างๆและธรรมะอื่นๆอีกมากมาย เช่น ฌานสี่ บุคคลบัญญัติเจ็ด อริยวงศ์สี่ ความเพียรสี่ ปฏิปทาสี่ และการดับตัณหาโดยสิ้นเชิง
โอ้โห เป็นการรวบรวมหลักธรรมชั้นสูงไว้ได้ครบถ้วน และเป็นระบบอย่างยิ่งเลยนะคะหลวงพ่อ
ใช่แล้วโยมวาสนา การแสดงธรรมครั้งนี้ของท่านพระสารีบุตร เปรียบเสมือนการจัดแสดงนิทรรศการเพชรยอดมงกุฎแห่งพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว ท่านได้คัดเลือกเอาเฉพาะหัวใจของหลักธรรมที่สำคัญที่สุด มาแสดงเพื่อประกาศให้ภิกษุทั้งหลายได้เห็นว่า พระปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ครอบคลุมและลึกซึ้งเพียงใด ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ไม่ทรงรู้แจ้ง และในแต่ละหัวข้อธรรมนั้น ท่านก็จะกล่าวสรุปเสมอว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมทรงรู้ธรรมข้อนั้นๆ ยิ่งกว่าข้าพระองค์ และธรรมะเหล่านี้ พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้แล้วโดยชอบ ซึ่งเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง
เป็นการแสดงธรรมที่เปี่ยมด้วยความเคารพ และปัญญาอย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วเมื่อท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมจบแล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าอย่างไรบ้างคะหลวงพ่อ
เมื่อท่านพระสารีบุตรได้แสดงธรรมอันเป็นยอดแห่งความเลื่อมใสนี้จบลง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสถามว่า ดูกระสารีบุตร ถ้าเช่นนั้น เหตุใดเธอจึงไม่แสดงสัมปสาทนียคัมมปริยายนี้ แก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกาให้บ่อยๆเล่า
ทำไมพระองค์ถึงตรัสถามเช่นนั้นคะ
ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนและเปิดโอกาสให้ท่านพระสารีบุตร ได้แสดงความถ่อมตนและปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะโยมวาสนา ท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่ข้าพระองค์ไม่แสดงธรรมบทนี้บ่อยๆนั้น ไม่ใช่เพราะข้าพระองค์หวงแหนในธรรม แต่เพราะข้าพระองค์คิดว่า ขอธรรมเทศนานี้จงเป็นหน้าที่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเองเถิด ขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นเพียงผู้ฟังในสำนักของพระองค์เถิด และอีกประการหนึ่งก็คือ ข้าพระองค์ย่อมทราบดีว่าเหล่าภิกษุที่มาประชุมกันนี้ ล้วนแต่มีความปรารถนาที่จะได้ฟังธรรม จากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงมากกว่า นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเคารพอย่างสูงสุดที่ท่านมีต่อพระบรมศาสดา เปรียบเหมือนรัฐมนตรีผู้มีความสามารถอย่างยิ่ง แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพระราชา เขาก็ย่อมถวายเกียรติให้พระราชา เป็นผู้มีพระราชดำรัสในเรื่องสำคัญสำคัญ ด้วยพระองค์เองฉันใด ท่านพระสารีบุตรก็ฉันนั้นเหมือนกัน
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า สัมปสาทนียสูตรนี้ เป็นดั่งคำประกาศสดุดี ในพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์โดยอัครสาวก ผู้เป็นเลิศทางปัญญาอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยโยมวาสนา สัมปสาทนียสูตรนี้ จึงเป็นพระสูตรที่ให้ทั้งรู้ในหลักธรรมชั้นสูง และให้ทั้งแบบอย่างอันงดงามของศิษย์ ที่มีความกตัญญู และเคารพในครูอย่างหาที่สุดมิได้
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องราวในพระสูตรต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ